แสดน้ำเงินโรงเรียนเราเรารักยิ่ง ทั้งชายหญิงต่างรักในศักดิ์ศรี รักเกียรติรักวินัยสามัคคี เราน้องพี่สร้างความดีเพื่อแสดน้ำเงิน พวกเราศิษย์วาริชภูมิล้วนดีเด่น มิใช่เล่นการเรียนก็ขันแข็ง การกีฬาเก่งกาจเมื่อยามแข่ง มิเคยแล้งในแดนดินถิ่นภูไทย
โรงเรียนมัธยมวาริชภูมิ ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 90 หมู่ที่ 9 บ้านดงเชียงเครือ ตำบลปลาโหล อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 23 ก่อตั้งเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2512 มีเนื้อที่ทั้งหมด 50 ไร่ 3 งาน 25 ตารางวา เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 รวมทั้งหมด 36 ห้อง โดยแบ่งออกเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 21 ห้อง และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 15 ห้อง ปรัชญาโรงเรียน จิตตัง ทันตัง สุขาวหัง จิตที่อบรมดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ สีประจำโรงเรียนคือ สีแสดและสีน้ำเงิน ปัจจุบันมีนายประจักษ์เข็มไคร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และมีรองผู้อำนวยการโรงเรียนทั้งหมด 3 ท่าน ดังนี้ 1. นายบัญชาคุณทรัพย์ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานงบประมาณ 2. นายกิติกร ฮ่มป่า ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ กลุ่มบริหารงานวิชาการ และกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน และ 3. นายมนูญ คูณศรี ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ กลุ่มบริหารงานทั่วไป มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 76 คน ประกอบไปด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน 1 คน รองผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน 3 คน ข้าราชการครูจำนวน 59 คน พนักงานราชการและครูอัตราจ้างจำนวน 8 คน นักการภารโรงจำนวน 5 คน และมีนักเรียนทั้งหมด 1,181 คน โรงเรียนมัธยมวาริชภูมิแบ่งการบริหารงานออกเป็น 5 กลุ่ม ดังนี้ 1. กลุ่มบริหารงานวิชาการ 2. กลุ่มบริหารงานบุคคล 3. กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน 4. กลุ่มบริหารงานงบประมาณ และ 5. กลุ่มบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมัธยมวาริชภูมิ เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล มีการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตร เทียบเคียงหลักสูตรโรงเรียนมาตรฐานสากล หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ EIS หลักสูตรเรียนร่วมอาชีวศึกษา และมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือทวิศึกษา ในสาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ โดยได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยเทคนิคสกลนคร และมีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย จนมีผลงานที่ปรากฏในด้านต่างๆ ดังนี้ ผลงานของนักเรียนที่ได้รับ
การเรียนก็ขันแข็ง การกีฬาเก่งกาจเมื่อยามแข่ง มิเคยแล้งในแดนดินถิ่นภูไทย โรงเรียนนี้จะมีชื่อระบุ
ผลงานของโรงเรียนที่ได้รับ
ความเด่นเป็นศักดิ์ศรี มีธรรมะพร้อมวิชาปัญญาดี เราน้องพี่ร่วมปกป้องยศของพ่อ แสกน้ำเงินโรงเรียนเราเรารักยิ่ง ทั้งชายหญิงต่างรักในศักดิ์ศรี รักเกียรติรักวินัยสามัคคี เราน้องพี่สร้างความดีเพื่อแสกน้ำเงิน พวกเราศิษย์วาริชภูมิล้วนดีเด่น มิใช่เล่นการเรียนก็ขันแข็ง การกีฬ เก่งกาจเมื่อยามแข่ง มิเคยแล้งในแดนดินถิ่นภูไทย โรงเรียนนี้จะมีชื่อระบือทั่ว อยู่ที่ตัวเราทำเด่นเป็นศักดิ์ศรี มีธรรมะพร้อมวิชาปัญญาดี เราน้องพี่ร่วมปกป้องเถิดของพ่อเรา